วิศวะสายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลา
คุณเบื่อกับหลักสูตรแบบเดิมๆแล้วหรือยัง ที่นี่ห้องเรียนวิศวกรรม สถาปัตยกรรม และเทคโนโลยี โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม เราพร้อมที่จะสร้างโอกาสแห่งอนาคตให้ลูกๆของคุณ ด้วยหลักสูตรที่มุ่งเน้นความรู้ด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี พร้อมการเรียนรู้ที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยเครื่องมือปฏิบัติการจริง ผ่านความร่วมมือกับบริษัทพิรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัด และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย เราพร้อมผลักดันลูกๆของคุณ ด้วยการติวเข้มเตรียมความพร้อมสู่การเรียนรู้ระดับที่สูงขึ้น ในสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของภาคเหนือ อย่ารอช้า โอกาสแห่งอนาคตที่มั่นคงและสร้างสรรค์ รอคุณอยู่ที่นี่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้เลย ที่ห้องเรียนวิศวกรรม สถาปัตยกรรม และเทคโนโลยี โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม